สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แอดแวะมาบ้านน้องแอฟเพราะว่าเมื่อวานเห็นคุณยายเล่าให้ฟัง ว่าน้องแอฟนั่งคุยคนเดียวแล้วก็บอกตัวเลข เด็กสามขวบนะคะ คุณยายคะน้องบอกเลขสองตัวหรือสามตัว
ตอนแรกได้ยินแต่ว่า มันออกมันละเมอมาว่ามันพูดว่าหก แปดเก้า
ค่ะ
จริงเนอะ แล้วก็ ไอ้หูเราว่ามันมันฝาดมาได้ยินในแปดเก้านี่หนักไอ้หกนั่นมันไม่ค่อยได้ยินมันทะแม่งทะแม่งนะ
จ้ะ
อ่าแค่นั้นแหละ
อืม
มาได้ยินไอ้แปดเก้านี่หนัก
ที่นั่งเล่นคนเดียวนะคะ
แต่ไอ้หกนั่น
เขานั่งดูการ์ตูนแล้วก็นั่งเล่นคนเดียว
ไม่ ไม่ได้ดูมันเล่นรถของมันแหละ
ค่ะ
มันก็เลยพูดมา มันออกตอนแรกแต่เราก็ไม่ค่อยจะเชื่อหูตัวเองนะ ไอ้เลขหก หกแปดเก้ามันมาอย่างเงี้ย มาได้ยินไอ้แปดเก้านี้น่ะหนัก แต่ไอ้หกเหมือนกับเพี้ยนเพี้ยนหูยังไงไม่รู้ มันมาสามตัวก่อน
โอ้ถ้าได้สามตัวนี้น้องแอฟ
อืม
<laughs> ขอให้โชค เอฟ ซี หน่อยนะน้องแอฟเนาะหกแปดเก้านะคะ แต่ว่าแปดเก้านี่ชัดเนาะคุณยาย
ได้ยินแต่ แปดเก้าเลยหนัก
ฉันเอารถมาทุบ
อืมแปดเก้านี่ได้ยินเสียงชัดนะคะ
เดี๋ยวมันทุบนี่ให้เลย
ค่ะแอดก็มาขอโชคนะคะ กับน้องแอฟนะคะ คุณยาย เห็นว่าน้องนั่งอยู่คนเดียวก็บอกตัวเลขออกมานะคะ รอดูนะคะ เอฟ ซี เด็กประมาณสามขวบนะคะ เคยบอกถูกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดงวดก่อนโน้นนะคะ งวดนี้ก็เห็นว่านั่งคุยคนเดียวแอดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แอดก็มาถามคุณยายนะคะ ขอบคุณคุณยายนะคะ ที่แบ่งปัน
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ